สวัสดีครับพี่น้องชาวบ้านทุกท่านนี่ก็ลงมานะครับ หัวล่องเบา ผมไม่ครับวันนี้ก็สิไล่ล่องให้พี่น้องนะครับนี่ขนาด2 เมตร 20 เซนนะครับผม ความยาวอีกนะครับพี่น้อง เดี๋ยว โม่หลายอย่างห้างพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่สนามแลนด์เบานะครับ นะครับ ไปทางโน้น สั้นไปเนาะ ทางละ50 เมตร ลองดูว่าเอียงมั้ยครับเนี่ย ว่าจะเอียงไหม แต่ลมบนไม่มี ลมบนก็แห้งครับ ก็บอกเขาหน่อย ลมบนก็แห้งครับผม แห้งแต่ลมแรง บอกเขาเนี่ย
ลมบนไม่มีนะคะ
เบ้าลอยจะเป็นได้
หางก็พอดีอยู่นะพ่อ
ไปหางอีกข้างละม้วนพอดีเลย
ยาวเกิน
เดี๋ยวคิดตังค์เพิ่มนั่นแหละ
มันยาวเกิน
ไม่ ต้องยาวพอดี
เหรอ
สวย
ต้องส่งคลิปให้เจ้าของเขาดู
เอาขนาดนี้ต้อง ข้างละ50 เซน ข้างละ50 เมตร
เผื่อเจ้าของเขาชอบแค่นี้ไง เนี่ยมันดูมันก็ balance อยู่นะ
ครับลมบนบ่มีครับ
แนะนำตัวเองหน่อย
เรายังไม่อยู่ลมเลยแม่
ก็เดินมาพูดด้วยสิ
วางไม่ได้ นะครับพี่น้อง พอท่านอยู่ร่มไหมครับ อยู่ร่มแบบข้างไหนเลย มันมีลมร้อน ลมร้อนตีมาด้วยนะ ข้างบนเป็นลมร้อนนั่นแหละ ข้างล่างเป็นลมหนาวยังใช่อยู่เลย ออกครึ้มอากาศ ว่าอยู่ร่มพี่น้อง เลยไปไม่ไปว่ามีร่มนะครับเพราะว่า ลมหนาวมันเป็นลมหนักเนาะครับ เป็นความกดอากาศ ก็เลยแบบอยู่ต่ำเนาะครับ พอเหนือสูงๆก็เป็นลมร้อนครับ พอขึ้นไปก็คือเก่าครับ อันนี้สโน่ของช่างเองนะครับ <laughs> ของลูกค้าของคน ซื้อไปแล้วครับ ไปเรียนหาอยู่บ้านแล้วครับ
วันนี้อาจารย์ใส่เสื้อลูกศิษย์
เกิดมอไซค์เด้อ
คือขึ้นชั้นมากเลยเนี่ย
รบกวน ห้องนี้ครับเป็น เบาลอยๆครับ
กล้องไม่โฟกัสเลยซูมเยอะ
มันสีเหลืองครับกล้องโฟกัสเบาบันไดนะครับพี่น้อง ฟังเสียงเหรอครับ
เสียงก็ไม่ค่อยได้ยินหรอกเพราะ
ก็ดังเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าดังบ่เต็มใบไปเลยครับ ออกเต็มเสียงไปเลยครับ เทสแรกครับที่ว่าผ่านนะครับแต่ว่าเสียงลมแห้งกะ มียืนบ่ตรงนะครับเดี๋ยวช่างต้องมัดยุ่มด้านหลัง ครับใส่ซุ่งแล้วก็ยืนตรงเลยครับ ลมบนบ่แห้งพี่น้อง พ่อเบาอยู่นี่ครับ วันนี้ก็จะมัดไว้บ้านนะครับบัดนี้ แล้วเรา ลองแล้วมัดไว้บ้านฟังเสียงสนุนะครับ ว่า มีลมมากเบิดมือแล้วครับแต่ว่าลมบนก็คือเก่านะครับบ่แห้งครับผมว่าไอ้เมฆที่สลายไปนะครับลมบนก็สิแห้งครับ มันเป็นอากาศ ปะทะกันเนาะครับระหว่างลม ตะวันตกเฉียงใต้กับตะวันออกเฉียงเหนือครับ บางพื้นที่ก็ฝนตกเนาะพี่น้อง
เมื่อคืนนี้ก็ไปลองหมดทุกตัวอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ถ่ายสักตัว
ไม่ครับเพราะว่าเมื่อคืนลมบนไม่ดี มีแต่ลมลางครับดังๆหยุดๆผ่านทุกตัวครับเมื่อคืนเนี่ย เราจะฟังเสียงสนุกบ่ได้ฟังเลยครับ ดังดังหยุดหยุดดังดังหยุดหยุดครับพอรำคาญนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปมัดไปบ้านเนาะครับพี่น้องเจอกันอยู่บ้านเนาะครับ
<laughs> มีพลังงานบางอย่างมาแอบดู
เดี๋ยวมัดไปบ้านครับผม ดังๆยุดๆนี่แหละครับเพราะว่าลมบ่เสมอครับ ว่า ลมแห้งตลอดมือแหละครับแต่ว่ามาเป็นช่วงๆครับ ไปหมองเก้าพี่น้อง ไปต่อเก้าเลยครับ
เดี๋ยวเจ้าของที่เขาก็จะมาฟันตอทิ้ง
นี่เป็นของสาธารณะครับทางถนนครับ ไม่มีตีผู้ใดครับ เดี๋ยวแล้วพี่น้อง เสียงที่ดีอยู่แล้วครับเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเรากินร่มก่อนครับ หางสั่นไปครับผมว่าเดี๋ยวเอาหางไปอีกม้วนหนึ่งต่อเอา
พอดีอยู่นะ
ไม่
ถ่ายให้เจ้าของเขาดูก่อนเผื่อเขาชอบเท่านี้
ก็นั่นแหละ ยิ่งยาวยิ่งสวยเปล่าเนี่ย
คิดถึงเวลาเก็บหน่อย ลงนี่พันต้นเสาไฟฟ้าอยู่ ผ่านยัง
ผ่านครับผ่าน100%แบบนี้ครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมาจุ่มให้น้อยนึงครับแล้วลมแห้งมัน ออกขวามือเท่านิดนึงครับ ยืนมาตรงครับครับ ตามภาษาว่าวมันยืนมาตรง
แต่อันนี้ก็ตรงมากนะเพราะแต่ว่าลมมันไม่แรงอะ
ลมไม่แรง เวลามันขึ้นเนี่ยเราสังเกตตรงขึ้นมันออกขวานิดๆก็ต้องมัดจุ่ม
ไปตามลมหรือเปล่าตอนขึ้น ไป
โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็ออโต้จบคลิปแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับพี่น้องสวัสดีครับ